สวัสดีครับคุณดาครับ
สวัสดีค่ะฟังลุงเย็นมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะมันมาก
คุณดาทุกคลิปเลยครับ โอ้ยนี่ผมชอบมากเลยรายการดาอยากดาเนี่ย
โทษที นะคะดิฉันผิดพลาดซะแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะ
วิวสวยครับ ยังไงเนี่ยลุงเย็นก็ฝากไว้ด้วยนะพวกที่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ทางต่างประเทศนะครับ
เดี๋ยวนะคะพี่ดาคะต้องปิดเสียงทางพี่ดานิดนึง
ค่ะขออภัยค่ะพอดีเรียกพี่ดาเข้ามาด้วยจะได้
โอ้
ทักทายกันนะคะต้องขออภัยเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยพี่ดาคะพี่ดาเข้ามาหรือยังคะ
ค่ะค่ะได้ยินไหมคะ
พี่ดาคะลุงเย็นอยู่ด้วยนะคะทักทายกันด้วยเลยค่ะ
ครับ
พี่ดาคะช่วยปิดเสียง
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลุงเย็นเป็น
สวัสดีครับคุณ
อ่า
เป็น
ดา
ค่ะ
แฟนคลับลุงเย็นนะคะต้นแล้วค่ะมันมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่ดาคะช่วยปิดเสียงทาง รายการ ทางรายการที่ของพี่ดาด้วยค่ะมันสะท้อนเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ไงเนี่ยลุงเย็นก็ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
พี่
พวกที่อยู่
ค่ะ
พี่ปิด
ทางต่าง
เดี๋ยวนะคะพี่ดาคะต้อง
ไมโครโฟนพี่ก่อนเหรอ
ปิดเสียงรายการที่พี่ดาเปิดอยู่อะค่ะ
ปิดไมโครโฟนพี่ก่อนใช่ไหม
ปิด โอเค
โอ้ ลุงก็ไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง เรานะคะคือทางเทคโนโลยีนะเราจะยังแบบว่าขลุกขลักขลุกขลักกันบ้างเล็กๆน้อยๆนี่มันคือรายการสดก็เป็นอย่างนี้นะคะพอดีเดี๋ยวพี่ดาติดตามฟังลุงเย็นอยู่ไง
ครับ
ก็เลยเปิดรายการอยู่นะคะพอดิฉันเรียกเข้าไปก็เลยก็ตกใจได้ยินเสียงตัวเอง
อาจารย์ ลุงเย็นตกใจ ทำไมมันได้ยินเสียงตัวเองก็ไม่รู้เอ๊ะแล้วก็พูดไปแล้วนี่หว่าทำไมมันได้ยินเสียงตัวเองพูดอีก
<laughs> ค่ะค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันลุงเย็น
ค่ะค่ะ
ส่งรายการต่อให้ คุณดารุณีเลยนะ
ส่งเลยใช่ไหม ค่ะค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ฝากสวัสดีพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทางบ้านด้วยปี 2559 ไม่เจ็บไม่จนนะครับมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็งและล้มล้างเผด็จการให้มันหมดไป โอ้อาจารย์หวานลุงเย็นฝากอีกเรื่องหนึ่งให้เป็นข้อคิดนะ
ค่ะ ฮะ ค่ะ
นับตั้งแต่ 22 พฤษภาคมจนถึงวันนี้เนี่ยระยะเวลาที่ไอ้ทหารหมาพระราชาเนี่ยมันปล้นประเทศมาเนี่ยนับได้ว่าเป็นวันที่ 588 วันพอดีครับ
ค่ะอืม โอ
อาจารย์รู้ไหม้ครับว่าไอ้588วันเนี่ยนะมันตรงกับวันที่
โอ้โห 588 วันนะเนี่ยโอ้
1 ใช่ครับ
พี่น้องเรานะ
588วันเนี่ยนะครับบวกกับใช่ครับแล้วนี่ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้ให้มันครบปีนะครับมันก็จะเป็น ตั้งรวม953วันครับ
หมายถึงว่าปีหน้าอีกปีหนึ่งนะฮะถ้าเราไม่สามารถจะเผด็จศึกมันได้
ใช่ครับถ้าเรานับมันก็คือร่วมพันวันนะครับ
ฮะฮะฮะ
เราจะปล่อยมันไว้เหรอคงจะปล่อยมันไว้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เราคงจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ร่วมกันที่จะต่อสู้เปลี่ยนแปลงเราจะให้มันกดขี่เราอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ลงเย็นนับทุกวันนะจะบอกให้งั้นช่วยกันนับเลยปีใหม่เนี่ย588พรุ่งนี้589มันลืน590จะเอาเลขไหนเป็นเลขงามยามดีล้มเฉาะแม่งไปทั้งระบบก็เลือกเอานะครับ
อืม ค่ะ
เห็นวันวอเวลานอแล้วก็ลุกขึ้นมากระทืบมันตั้งแต่พ่อมันยันลูกมันนั่นแหละเอาทั้งหมดโละทีเดียวให้หมดไปทั้งแผ่นดินนะครับลุงเย็นฝากไว้เท่านี้ครับอาจารย์หวานแล้วก็พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะลุงเย็น
ค่ะ พี่ดาเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขออภัยที่ต้องงงอาจารย์หวานบอกให้ปิดเอ๊ะไปปิดอะไรนะพอเข้าหน้าสกายไอ้หน้านั้นมันก็หายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรพี่ดาค่ะ
ก็ ค่ะยังงงเอ๊ะ
ค่ะ
มันทำเสียงมันรีเลย์เข้ามาได้ยังไงค่ะ
ค่ะค่ะพี่ดานะคะก็ตอนนี้เขาอยู่กับพี่น้องแล้วนะคะพี่น้องเขาเข้ามา เกือบ500คนแล้วนะคะตอนนี้ทยอยเข้ามานี่วันหยุดนะคะแต่ว่า ทุกคนก็เปิดเข้ามาเพื่อที่จะมาอยู่ร่วมกันวันนี้ค่ะพี่ดาเชิญพูดคุยกับพี่น้องเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะจดเวลาตัวเองไว้ก่อนค่ะจะได้ไม่
อ่า
ขณะนี้
เดี๋ยวขอแจ้งโปรแกรมด้วยค่ะว่าเดี๋ยวต่อจากพี่ดาก็จะคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะคะเลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนนะคะแล้วก็จะเข้ามาประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะพี่ดานะคะ
ก็พี่ดาจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
จะเป็นท่านนะคะแล้วได้เห็นจากหน้าจอว่ามีการนัดแนะ
ค่ะ
ดร.เพียงดินก็
ดรเพียงดินค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็จะเข้ามาต่อด้วยโอ้นะคะพี่น้องคะใครที่ยังมีอยู่หน้าโซเชียลอื่นๆนะคะเรียก ไปชักชวนพี่น้องเรานะคะมาเจอกันที่นี่นะคะ ยังแชร์ลิงก์กันต่อไปได้นะคะพี่ดาเชิญเลยค่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์ต่ออีกนะคะว่าพอ จากนี้ไปยังมีอาจารย์สุรชัยนะคะยังมีคุณลุงสมชายนะคะคุณลุงสนามหลวงนะคะ
ค่ะ
มาอีกนะคะมากมายแล้วก็พี่ดาก็ถ้ามันไม่ดึกดื่นมากๆก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ในนี้คอยส่งเสียงแจมเข้ามาเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่ดาตลอดไปนี่น่าจะยาวถึงเที่ยงคืนนะคะคืนนี้ค่ะ
นะคะ อาจารย์เดี่ยวมือหนึ่งแล้วพี่ดาก็เป็นเดี่ยวมือสองเป็นผู้ช่วยหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตทายพี่น้องประชาชนก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศนะคะวันนี้ของพี่ดาก็ กำลังจะนับถอยหลังเข้าสู่วันใหม่นะคะขณะนี้ที่นี่ก็ 2 ทุ่มเศษนะคะจะ 3 ทุ่มแต่ว่าในประเทศไทยก็ได้เข้าสู่วันใหม่แล้วนะคะคือวันที่1มกราคม 2559 ซึ่งวันนี้พี่ดาก็ดีใจมากนะคะกับการที่เราได้ทำงานร่วมกัน ทาง Media Force นะคะกันหลายครั้งแล้วกับการที่พี่น้องในต่างประเทศซึ่งก็ต้องใช้คำว่า Media Force นี่ก็คือเราก็ใช้อำนาจของเราพลังงานพลังกายพลังความคิดพลังใจต่อสู้ของเราเนี่ยนะคะ เป็นมีเดีย ไปสั่นเขย่าบัลลังก์เลือดในประเทศไทยเนี่ยนะคะบัลลังก์เลือดที่เรียกว่าเลือดอาบประเทศอาบประเทศอาบใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยกับชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องมาตายกันมากมาย กับการที่เราจะพยายามที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างสงบสันติปราศจากอาวุธ ซึ่งอาจารย์หวานคะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ ค่ะฮัลโหล เรียกว่าหายไปนะคะค่ะ ก็ถ้าเราจะพูดว่าวันนี้เข้าสู่วันที่1มกราคมเนี่ยนะคะ เราจะมาอวยพรปีใหม่กันพี่ดาคิดว่าพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยนะคะหรือพี่น้องประชาชนในประเทศไทยคงจะได้ติดตามเป็นระยะระยะนะคะว่าพี่ดาก็ส่งสัญญาณเข้าไปนะคะอวยพรพี่น้องมาตั้งแต่ปูมาตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนะคะเพราะพี่ดาอยู่ในเมืองที่เขาเริ่มเฉลิมฉลองปีใหม่กันในวันที่ 24-25 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งมาถึงวันนี้พี่ดาก็มีคลิปถึงพี่น้องนะคะ เอาน้ำแข็งใสไปให้พี่น้องใส่น้ำแดงอะนะคะ รับประทานเย็นๆใจแล้วก็อันนี้คือการคืนความสุขให้กับพี่น้องจริงๆนะคะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกเราที่ เรามาต่อสู้ร่วมกันนะคะเจ็บปวดมีความเจ็บปวดมากมายรายทางนะคะตั้งแต่เราคิดว่าเราได้รับการเปลี่ยนแปลงประเทศนะคะมาตั้งแต่2475แต่ไม่ได้เป็นความจริงเลยมาจนถึงวันนี้นะคะอาจารย์หวาน
ค่ะ
แล้วก็พี่ประชาชนค่ะ พี่ดาก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ว่าปีใหม่ปีนี้นะคะจะเรียกว่าปีพ.ศ. 2559 หรือพี่อยู่ในประเทศที่ นับเป็นคศคือ 2016 ของฝรั่งนะคะ พี่ดาคิดว่าความรักกันฉันพี่น้องของคนร่วมชาติของผู้มีอุดมการณ์นะคะที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองที่เป็นเผด็จการย้อนยุคย้อนสมัยเข้าไปเนี่ยนะจนประเทศไทยนี่มันจะเป็นเกาหลีเหนืออยู่แล้วนะคะอาจารย์หวาน
อืมค่ะ
และคิดดูกันละกันค่ะว่า
นับวันฮะ
วันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่า มันเกิดการยึดอำนาจแล้วมันก็ยึดอำนาจแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญเป็นกระดาษเช็ดตูดไปเนี่ยจนวันนี้เราได้เข้าใจแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย เราจะอยู่ในระบอบเผด็จการไม่ว่าจะเรียกเผด็จการศักดินาเบ็ดเสร็จหรือจะเป็นระบอบเผด็จการรัฐสภาที่มันใช้รัฐธรรมนูญโจรที่มันเขียนเอาเขียนเอาจนกระทั่งจะกระชับเข้าไปจนกระทั่งวันนี้เนี่ยมันกลายเป็น ประเทศที่เป็นเผด็จการที่เมื่อกี้พี่ดาบอกว่ามันจะเป็นเกาหลีเหนือไปแล้วก็เพราะว่าไอ้พวกทหารเหี้ยเนี่ยนะกับพวกอำนาจมืดเนี่ยนะที่ไม่กี่คนในประเทศเนี่ยนะ แล้วก็มีไอ้ประยุทธ์เหล่เนี่ยนะคะเป็นสุนัขรับใช้ออกหน้าเนี่ยนะคะวันนี้นะคะมันย้อนยุคกลับไปจนยิ่งกว่าระบบเรียกว่าอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช และวันนี้เนี่ยนะไอ้ประยุทธ์เหล่เนี่ยนะมันก็ทำตัวเป็นพระราชาประเทศไทยนะคะมีอำนาจอยู่ในมือคือมาตรา 44 เนี่ยนะคะดังนั้นประเทศไทยเนี่ยวันนี้จะเรียกว่าเป็นระบอบเผด็จการราชาธิปไตยเหล่
พี่น้องคะสัญญาณ drop นะคะ สัญญาณที่ทางพี่ดาdrop ลงไปนิดนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยว รอสักครู่หนึ่งนะคะ
มาหรือยังคะ
คงจะกลับมาค่ะพี่ดาคะเมื่อกี้ขาดไปนิดช่วงนิดนึงค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นก็ย้อนนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่าเมื่อกี้พี่ดาพูดว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยมันเป็นเผด็จการย้อนยุคเข้าไปสู่เผด็จการที่จะใกล้เคียงเกาหลีเหนือไปแล้วนะคะพี่ดาก็บอกว่ามันเป็นเพราะพวกทหารเหี้ยนะคะกับอำนาจมืดกลุ่มคนไม่กี่คนในประเทศไทยนะคะแล้วก็ไอ้ประยุทธ์เหล่เนี่ยนะคะมันก็เป็นสุนัขรับใช้อะค่ะนะคะเราก็รู้กันอยู่นะคะแล้วมันได้ยึดอำนาจครั้งนี้เนี่ยนะคะอำนาจมันล้นฟ้าประเทศไทยย้อนยุคไป
ย้อนนิดนึงค่ะ
เรียกว่าย้อนยุคไปยิ่งกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชค่ะเพราะว่าไอ้ประยุทธ์เหล่เนี่ยมันมีอำนาจจากมาตรา 44 เนี่ยนะคะทำให้ตัวมันเนี่ยวันนี้ทำตัวอย่างกับเป็นพระราชามันบอกว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่มันอาจารย์หวานได้ยินใช่ไหมคะที่มันพูด เพราะฉะนั้นพี่บอกว่า มันบอกว่ามันเขินนะที่ใครเรียกมันเป็นนายกตอนที่มันมาเข้ามันยึดอำนาจแล้วมันเป็นนายกตอนนี้มันเขินไหมอ่ะพี่จะเรียกมันว่าพระเจ้ายุทธเหล่นะคะแห่งระบอบประชาธิปไตยไทยในกะแลแลนด์นะคะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะคนทั้งโลกเขาก็รู้กันหมดนะคะแล้วพี่ก็บอกว่าเมื่อคนทั้งโลกรู้จึงทำให้ประเทศที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะคะไม่ว่ามหาอำนาจทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในโลกเสรีนะคะเขาก็บอยคอตซึ่งเราก็เห็นกันอยู่นะคะว่าบอยคอตทั้งทาง เรื่องตัด GSP แล้วก็ในหลายๆรูปแบบการบีบบังคับให้คืนอำนาจให้กับประชาชนจากโดยการที่อย่างน้อยที่สุดในอดีตเนี่ยนะคะหลอกลวงเราว่ามีการเลือกตั้งทีนี้ถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะวันนี้เราก็ได้รับรู้แล้วค่ะว่าการเลือกตั้งมันเป็นเพียงหนึ่งหลักในห้าข้อที่ว่าถ้าประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยได้เหมือนประเทศสหรัฐอเมริกาที่วิดาอยู่เนี่ยนะคะก็คือ1อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชน2เสรีภาพบริบูรณ์2ความเสมอภาคทั้งทางกฎหมายและโอกาสและกฎหมายก็ต้องเป็นตามไปตามหลักกฎหมายไม่ใช่กฎหมายนะคะแล้วการบริหารประเทศต้องมาจากการเลือกตั้งอันนี้มีอยู่อันเดียวเพราะฉะนั้น วันนี้เราปฏิเสธนะคะแล้วก็วันนี้พี่ดาก็เป็นนักต่อสู้อิสระนะคะเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ ขอเอี่ยวกับพี่น้องทุกๆกลุ่มนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวกันนะคะจัดกลุ่ม ขยายเครือข่ายของเราให้มากๆนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ในวันหนึ่งซึ่งความสูญเสียของเราความสูญเสียของเราก็จะน้อยการต่อสู้ในประเทศไทยของพี่น้องเนี่ยนะคะที่ทุกวันนี้เนี่ยก็ ต่อต้านมันนะคะไม่ได้ยอมอยู่ภายใต้อำนาจมืดของพวกมัน คือคนเราเนี่ยนะคะความที่ ในจิตใจนะคะเราไม่ได้เป็นทาสนะคะเรามีความเป็นเสรีชนเนี่ยและวันนี้พี่ดาก็ขอพูดในฐานะเป็นสมาชิกขององค์การเสรีไทยคนหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นองค์การหนึ่งซึ่งที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราก็ ใช้วิธีต่อสู้โดย Media Force เนี่ยแหละค่ะกับ เผด็จการในประเทศนะคะแล้วก็กฎหมายเถื่อน กระบอกปืน ไม่ได้สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะไปกลัวเกรงมันใช่ไหมคะอาจารย์หวานคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ดังนั้น ค่ะพี่อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะอีพวกสลิมอีพวกนกหวีดเนี่ยนะคะวันนี้แม้ว่ามันจะมีอาการส้นตีนติดคอเอ้ยไม่ใช่ค่ะนกหวีดติดคอนะคะ นะคะนกติดคอเนี่ยนะแต่ว่า วันนี้เนี่ยก็ได้เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่า คนเหล่านี้เนี่ยฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันคือชนชั้นกลางมันไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศที่ทุกข์ยากลำบากจนเพราะว่าระบอบเผด็จการนี้เนี่ยนะคะมันกดประชาชนให้ปากกัดตีนถีบจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะสนใจเรื่องการเมืองหรือจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะว่า หาเช้ากินค่ำก็ยังไม่พอนะคะหาเช้าหาค่ำหาพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะยังไม่พอจะกินในวันหนึ่งเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องบอกแล้วนะคะว่าอีพวกสลิมนกหวีดเนี่ยตอนนี้มันกำลังพยายามเนี่ยนะจะอ้วกนะคะล้วงเอาไอ้นกหวีดออกมาจากคอนะคะเพื่อที่มันได้ ส่งเสียงก็เริ่มแล้วนะคะทางใต้นะคะที่ว่ายางเนี่ยนะคะสมัยก่อนเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเผด็จการพวกมันเนี่ยนะคะมันก็จะมีกลุ่มก้อนของมันอย่างที่เขาบอกว่าในประเทศไทยไม่กี่ตระกูลนะคะผูกขาดทุกอย่างในประเทศแล้วเป็นไงคะอย่างปักใต้เนี่ยนะคะที่ว่า ช่างอยู่ภายใต้ ระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จเพราะว่าก็สมประโยชน์กันมีประชาธิปัตย์นะคะแต่พวกมันเองเนี่ยนะมันก็เพิ่งจะได้รู้ตัวค่ะอาจารย์หวานสมัยก่อนเนี่ยนะคะยางเนี่ย20 บาท25 บาทไม่เกินนะคะทำยังไงยังไงก็ไม่มีทางเกินแล้วยังไงอ่ะเพราะว่ามันก็มีพวกมันนั่นแหละไอ้พวกประชาธิปัตย์นั่นแหละค่ะเป็นพวกพ่อค้าคนกลางขายส่งออกอีกทีนึงแต่พอมาถึงยุคของรัฐบาลฝ่ายประชาชนนะคะที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนเนี่ยเขาก็ทำจนยางเนี่ยขึ้นไป เชื่อไหมคะอาจารย์หวานคนใต้ยังโง่อีกนะคะมันบอกว่าคนใต้เร็วๆนะคะพี่น้องไม่ใช่คนใต้ทั้งประเทศไทยนะคะมันยังโง่อีกมันบอกว่าอ๋อยางมันขึ้นราคาตามราคาตลาดโลก แต่พอมาวันนี้เนี่ยนะฮะส้นตีนติดคอนกหวีดติดคอนะต้องล้วงออกมาตะโกนกันแล้วอะค่ะว่าวันนี้มันตกลงไปจนเหลือ4กิโลร้อยเนี่ยนะคะมันก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้เหี้ยบริหารประเทศไม่เป็นนะคะเพราะว่าเข้ามานะคะแบ่งกันกินแล้วก็แข่งกันโกงอย่างเดียวนะคะแล้วก็โกงเป็นสายพานลำเลียงเลยนะคะเป็นพวกมันแต่ละสถานีเลยค่ะอาจารย์หวาน แล้วทีนี้ พี่น้องคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ย คอยดูเถอะปี 2559 เนี่ยนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะที่จะให้เปลี่ยนแปลงระบอบเป็นประชาธิปไตยให้ได้เนี่ยนะคะ ความฉิบหายตายโหงที่จะเกิดขึ้นในประเทศเนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ยจะต้องเจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสลิมนกหวีดทั้งหลายแหล่นะคะ พี่ดาอยากจะบอกว่า พี่ดาอยากจะเล่าย้อนยุคไปนิดนึงนะคะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2539 นะคะจนถึง 2544 นะคะช่วงนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่า ฟองสบู่แตก เงินบาทลอยตัวปิดสถาบันการเงิน56แห่งกับอีกหนึ่งธนาคารนะคะช่วงนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ารัฐบาลมันก็เป็นรัฐบาลที่อยู่ภายใต้เผด็จการซ่อนรูปอยู่นะคะแต่ว่ามันยังไม่เข้ามาคุกคามประชาชนหนักหนาเหมือนทุกวันนี้นะคะนั่นคือวิกฤตเศรษฐกิจโลกกระทบกระเทือนมาถึงประเทศไทยนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เกิดการยึดอำนาจเพราะว่ามันเนี่ยเปลี่ยนแค่หัวคือรัฐบาลเนี่ยนะคะเพราะมันไม่พอใจนะคะ ส่วนสุดยอดทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมันไม่พอใจรัฐบาลตรงนั้นมันก็ยึดอำนาจแล้วมันก็เปลี่ยนหัวตามใจมันเพื่อที่จะกระชับอำนาจเข้ามานะคะทีนี้ ถามหน่อยเถอะค่ะพอต่อมาเนี่ยนะคะพอถึงปี 44 เนี่ยก็เกิดการ มีการเลือกตั้งและการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ภายใต้กฎกติกามารยาทเหี้ยนะคะอาจารย์หวานรัฐธรรมนูญทุกฉบับเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่หมกเม็ดไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลยแต่มีให้เราเลือกตั้งอย่างเดียวแล้วถามว่าพอปี 44 เนี่ยนะคะ ประชาชนก็เริ่มได้เห็นว่าการที่เราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วทำอะไรให้กับประชาชนแล้วเราได้มองเห็นสิทธิประโยชน์ของตัวเองอะนะคะแล้วทำไมอะคะพอถึงปี 49 ก็ถูกยึดอำนาจอีกแต่ต่อมาพอมันเขียนกระชับอำนาจอีกปี 50 นะคะทำให้มันคิดว่ามันเอาอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเลือกตั้งยังไงเนี่ยนะคะรัฐธรรมนูญของมันตีกรอบซะจนกระทั่งกระดิกกระเดี้ยวไม่ได้หรอกรัฐบาลที่จะเข้ามาทำงานให้กับประชาชนแล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะคะก็ผันผวนมาเรื่อยๆใช่ไหมคะจนสุดท้ายมาสู่รัฐบาลของไอ้อะไรนะคนดีแต่พูดหล่อแต่โง่นะคะหน้าหล่อแต่เหี้ยเนี่ยนะคะคือไอ้มา <laughs> แล้วก็ไอ้อะไรนะฮะไอ้เทพเมือกนะคะเขาเรียกอะไรนะไอ้เทือกหมอกใบกระท่อมกปปสนะคะเลขาธิการกปปสนะคะเนี่ยค่ะมันเข้ามาปั่นป่วนจนกระทั่งรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์อยู่ไม่ได้แต่เราก็ต้องพูดให้ฟังว่าตอนรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เข้ามานะคะปี 2554 ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นช่วงที่ ประเทศในภูมิภาคเอเชียเนี่ย เกิดการตื่นตัวมากๆเมื่อกี้ลุงเย็นก็เพิ่งพูดถึงนิดนึงนะคะถึงคำว่า AEC อะค่ะ เนี่ยค่ะพี่ดากำลังจะพูดว่าปี 2559 เนี่ยนะคะมันจะเกิดหายนะอะไรกับประเทศไทยบ้างถ้าเผด็จการเนี่ยมันยังอยู่ยั่งยืนยงแบบนี้นะคะเราก็ต้องพูดย้อนไปปี 2554 ที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เข้ามาตอนช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเกิดการตื่นตัวมากๆเลยว่าเฮ้ยปี 2558 เนี่ยนะมันจะต้องเกิดการที่เราจะต้องเปิดประตูสู่อาเซียนนะคะหรือที่เรียกว่าจะต้องก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เมื่อกี้ลุงเย็นพูดถึงนะคะว่า AEC ซึ่งคำย่อนะคะพี่ดาขอเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังแล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยนะคะคลิปออกไปนะคะสลิมนกหวีดถ้ามีโอกาสเข้ามาฟังขอให้ฟังให้ชัดเจนและจะได้รู้ว่าหายนะของปี 2558 ที่เพิ่งผ่านข้ามมาวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้าเราไม่ได้มีความเตรียมพร้อมอะไรมาเลยเพราะรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะลุ่มๆดอนๆตลอดเพราะอะไร เพราะว่าเกิดการประชุมในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะคะของ10ประเทศ ในเอเชียนะคะคือประเทศไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะกัมพูชาสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเมียนมาหรือพม่านะคะมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียนะคะที่จะเกิดการประชุมจับมือกันใน10ประเทศในภูมิภาคเอเชียนะคะว่าเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอา 1558 นั่นก็คือจะเข้ามาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็จะทำให้ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของภูมิภาคของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีนะคะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยนะคะเป้าหมายของ AEC ขอขยายความต่อจากลุงเย็นเลยนะคะพูดเข้าทางพี่ดาพอดี <laughs> บอกว่าภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะคะในวันนั้นนะคะคือคิดเอาไว้ที่ประชุมกันไว้แล้วก็ปี 2554 เนี่ยนายกยิ่งลักษณ์ก็ประกาศเลยนะคะว่าเราจะเตรียมพร้อมอะไรบ้างอย่างน้อยที่สุดนะคะอาจารย์หวาน คนไทยเราต้องพูดได้อย่างน้อย2ภาษาเพราะว่าเรามี10ประเทศนะคะที่จะจับมือกันเนี่ยค่ะและก็หลายๆอย่างนะคะอย่างนายกทักษิณตอนที่เป็นรัฐบาลท่านนะคะ ท่านมองเห็นว่าภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยนะอย่างเช่นบอกว่าทั้งโลกเนี่ยนะคะประชากร 6,000 กว่าล้าน แบ่งเป็นซีกฝรั่งเนี่ยนะคะ 3,000 กว่าล้านซีกเอเชีย 3,000 กว่าล้านมันเกิดการปิดกั้นมันเกิดการตั้งกำแพงภาษีเกิดการอะไรนะคะ ตั้งกำแพงไม่ให้สินค้าเข้าออกโดยการตั้งกำแพงภาษีอะไรต่อมิไรเนี่ยค่ะทำให้เกิดการยากลำบากการค้าแล้วทำไมอ่ะเราจับมือค้าขายในภูมิภาคเอเชียนะคะสร้างอำนาจต่อรองอะไรได้นี่นาท่านยังคิดถึงกระทั่งเอเชียบอนอะไรนะคะซึ่งเนี่ยค่ะในปีนี้มันก็จะมาเกิดในจีนเขาจะเอามาทำเนี่ยค่ะสำหรับไอ้ตัวนี้นะคะจริงๆท่านนายกทักษิณท่านก็คิดมาที่พูดเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะไปพูด โฆษณาชวนเชื่อให้กับรัฐบาลที่เป็นท่านนายกทักษิณหรือนายกยิ่งลักษณ์นะคะเราพูดในแง่ของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วทุกครั้งที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและก็ทำงานให้กับประชาชนนะคะก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาจากกฎกติกามารยาทโจรแท้ๆนะคะแล้วมันก็ยังทำลายไปเนี่ยค่ะแล้วถามว่า พอวัน เดือนธันวาเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะคะคือเส้นตายข้ามมาปีนี้เนี่ยนะคะคือ AEC จะเริ่มทำงาน 100% แล้วนะคะเป้าหมายที่ภูมิภาคเอเชียเราจะทำเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยนะกลายเป็นกลุ่มเศรษฐกิจขนาดใหญ่ แล้วก็มีฐานการผลิตด้วยกัน มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตอย่างเสรีเกิดความเป็นปึกแผ่นนะคะแล้วก็สร้างอำนาจต่อรองทางด้านการค้าเศรษฐกิจแล้วก็ในเวทีการค้าโลกที่เราจะไปสู่ทั้งโลกด้วยนะคะได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะรับมืออย่างไงบ้าง เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องร่วมกันเจรจากับสมาชิกในเอเชียนะคะ คือมันจะต้องเกิดการลดเลิกกฎระเบียบต่างๆและมีมาตรการต่างๆที่จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะต้องเกิดการบริการกันเนี่ยนะคะในการที่จะทำการลงทุนนะคะบริหารกับทางด้านธุรกิจนะคะทางด้านวิชาชีพทางด้านสื่อสารทางด้านโทรคมนาคมทางด้านการท่องเที่ยวหรือตัวแทนในการนำการท่องเที่ยวและอาจารย์หวานคิดดูก็แล้วกันนะคะ ทางด้านการลงทุนวันนี้ก็รู้แล้วค่ะเขาย้ายฐานการลงทุนจากประเทศไทยไปเพราะประเทศไทยเป็นเผด็จการมาเฟียคือประเทศไทยเนี่ยนะอยู่ในระบบการต้องใช้จ่ายเงินค่าคุ้มครองให้กับมาเฟียอะไรเงี้ยนะคะใครก็จะมาลงทุนค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของวิชาชีพเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรนะไม่มี บรรยากาศนะคะในเรื่องการที่จะส่งเสริมทางด้านวิชาชีพทางด้านการสื่อสารเลยค่ะตอนนี้จะปิดเป็น Single Gateway <laughs> นะคะทางด้านโทรคมนาคมนะคะเข้าไป G4 G เท่าไหร่แล้วนะคะประเทศไทย G3 ก็ยังกระท่อนกระแท่นเนี่ยนะคะทำรายการกับอาจารย์หวานนี่เดี๋ยวก็เสียงก็หายเนี่ยนะคะเพราะว่ามันก็กลั่นแกล้งเรานะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ทางด้านการท่องเที่ยวเห็นไหมคะคุณโตอีบ้าเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยอาจารย์หวานบอกว่า ให้แบนให้ใส่ wristband ใส่ชื่อเสียงชื่อเสียงเรียงนามเลือดกรุ๊ปอะไรต่างๆเผื่อไปตายที่ไหนจะได้เก็บศพถูก นะคะอีโตอีบ้านะคะอาจารย์หวานคิดดู
รัฐมนตรีโจรท่องเที่ยวใช่ไหมฮะพี่ดา
นะคะ
ต่ออีบ้านะ
อีโตอีบ้าเนี่ยนะคะ
เข้าใจคิดค่ะค่ะ
เนี่ยนะคะแล้วก็วันนี้ที่แย่ที่สุดก็คือ ประเทศไทยนี่ถูกเรียกว่าตั้งกำแพงนะคะในเรื่องสินค้าจากแรงงานทาสนะคะ ไม่ว่าชาวโรฮิงญานะคะหรือการกลั่นแกล้งนะคะชักศึกเข้าบ้านเรื่องอุยกูร์โอ้สารพัดอย่างนะคะแล้วก็การเตรียมการทางด้านเกษตรกรนะคะหรือทางด้านผู้ประกอบการต่างๆหน่วยงานภาครัฐนะคะ แล้วก็เรื่องแรงงานของเราการจัดตั้งองค์กรธุรกิจอะไรต่างๆเพื่อที่จะรองรับ AEC เนี่ยนะคะแล้วก็การเคลื่อนย้ายการเงินลงทุนในต่างประเทศที่จะเข้ามาในประเทศไทยการออกกฎหมายการกำหนดมาตรฐานต่างๆอู้แม่เจ้า แล้วขอโทษอาจารย์หวานรู้ไหมคะ วันนี้เนี่ยนะคะ มันยังไม่สามารถเลยนะคะที่จะลดยกเลิกข้อจำกัดอุปสรรคต่างๆทางการค้าไอ้เหี้ยเหล่มึงทำหรือยังนะคะแล้วก็การแข่งขันที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมการสร้างวัฒนธรรมการแข่งขันทางธุรกิจที่ยุติธรรม มันมีอะไรยุติธรรมในประเทศไทยบ้างคะอาจารย์หวานวันนี้นะคะแล้วการ